สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีทุกคนนะครับมาแล้วนะครับไทยรัฐบางกอกทูเดย์นะครับเดลินิวส์นะครับ งวดวันที่ 16 นะครับเดือน 10 ปี 64 นะครับได้ตัวไหนนะครับมาดูกันนะครับผม คำเตือนนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับทางช่องไม่ได้สนับสนุนนะครับการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับเราเป็นแค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม ดูแล้วชมแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งข้างล่างนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ มาดูนะครับเจ้าแรกนะครับ สำนักแรกนะครับไทยรัฐนะครับ เลขที่ได้นะครับเลข 6 เลข 7 เลข 8 เลข 2 เลข 5 นะครับผม จับคู่จะได้ดังต่อไปนี้นะครับ 6 7 6 2 6 8 6 5 นะครับ 2 6 2 7 2 8 2 5 นะครับ 5 2 5 6 5 7 5 8 นะครับผม ชอบก็แคปไว้นะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม ขอมาดูเดลินิวส์บ้างนะครับเดลินิวส์นะครับงวดวันที่ 16 นะครับ เดือน 10 ปี 64 นะครับเดลินิวส์ให้นะครับ มีเลข 6 เลข 1 เลข 3 เลข 8 เลข 4 เลข 5 นะครับเลข 9 นะครับ จับคู่จะได้ดังต่อไปนี้นะครับ 6 1 6 3 6 8 6 4 6 5 6 9 นะครับ 8 8 นะครับ 8 1 8 3 8 4 8 5 8 9 นะครับผม เดนิวนะครับจับคู่จะได้ต่อไปนี้นะครับ 6 1 6 3 6 8 6 4 6 5 6 9 8 8 8 1 8 3 8 4 8 5 8 9 นะครับผม ชอบก็แคปไว้นะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม
รับซ่อมคอมพิวเตอร์นอกสถานที่โทร 0866957112 ID Line 1921682543 รับรายละเอียดได้ที่ www.somyot.it.com
ก็มาดูเจ้าที่ 3 นะครับบางกอกทูเดย์นะครับงวดที่ 16 นะครับเดือน 10 ปี 64 นะครับ บางกอกทูเดย์ให้มีเลขต่อไปนี้นะครับเลข 3 เลข 7 เลข 0 เลข 1 เลข 8 เลข 6 เลข 4 นะครับผม จับคู่จะได้ดังต่อไปนี้นะครับ 1 3 1 7 1 6 1 0 1 8 1 4 นะครับ 4 3 4 7 4 6 4 7 นะครับแล้วก็ 40 48 นะครับ 47 มี 2 เที่ยวนะครับ แล้วก็ 8 6 8 4 8 1 8 7 8 0 8 3 7 3 7 0 7 7 7 1 7 8 7 6 7 4 7 8 68 64 61 67นะครับผม นะครับ แล้วก็สุดท้าย3ตัวก็มี60 67 63นะครับผม ชอบก็แคปไว้นะครับผมไม่ชอบก็ผ่านนะครับ บางกอกทูเดย์นะครับย้ำอีกทีนึงนะครับ จับคู่จะได้ต่อไปนี้นะครับ1 3 1 7 1 6 1 0 1 8 1 4 4 3 4 7 4 6 4 7 4 0 4 8 8 6 8 4 8 1 8 7 8 0 8 3นะครับ73 70 77 71 78 76 74 78 68 64 61 67 60 67 แล้วก็63นะครับ ชอบก็แคปไว้นะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับพี่น้องครับ ก็วันที่แล้วนะครับ บางกอกทูเดย์กับเดลินิวส์นะครับก็เข้านะครับ83นะครับ มาดูนะครับมาดูเลขชนกันนะครับเลขที่ชนกันงวดวันที่16นะครับเดือน10ปี64นะครับเลขที่ชนกันนะครับ ทางไทยรัฐให้มานะครับ6 7 8 2 5นะครับ เดลินิวส์นะครับ6 1 3 8 4 5 9นะครับ บางกอกทูเดย์ให้นะครับ6 7 0 8 4 3นะครับผม จับคู่ชนกันนะครับจะได้ต่อไปนี้นะครับ จับคู่เด่นนะครับ ชนเด่นนะครับจะได้เลข6เลข8เลข7เลข1เลข4เลข3เลข5นะครับชนเด่นนะครับ6 8 7 1 4 5 3นะครับผม จับคู่เด่นนะครับเรื่องต่อไปนี้นะครับเด่นที่สุดก็คือ68นะครับรอง65นะครับผม ก็ มีดังต่อไปนี้นะครับ68 65 67 61 64 65นะครับ รู้สึก65จะมี2ครั้งนะครับไม่แน่นะอาจจะออกนะครับแล้วก็86 87 81 84 85นะครับผม นะครับ ตั้งบนนะครับให้พี่น้องนะครับถ้าจะ เอาไปเสี่ยงโชคนะครับนะฮะ เก็บจับลอตเตอรี่นะครับสักใบนะครับ ก็ลองนะครับผม เด่นนะครับ68นะครับผม68ตัวเดียวนะครับเด่นนะครับลองลงมาก็87นะครับผม ชอบก็แคปไว้นะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับทุกอย่างเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม ก็งวดที่แล้วนะครับก็เข้านะครับ83นะครับตรงๆนะครับผมวันนี้จะเข้าหรือเปล่านะครับ ก็มาดูกันนะครับวันที่16นะครับเดือน10ปี64นะครับ ว่าจะออกหรือเปล่านะครับผม คำเตือนนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ ทางช่องไม่ได้สนับสนุนนะครับการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับเราไม่แค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งข้างล่างนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับ ก็คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับผมโชคดีทุกคนครับ